สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาเจาะตรงนี้ครับนี่ชื้นๆหน่อยหนึ่ง มันมีเสียงน้ำไหลครับ ตรงนี้มีเสียงน้ำไหล น่าจะมีท่อน้ำรั่ว เดี๋ยวเราจะเจาะดูกัน สำหรับทีมงานช่างเล็กงานแบบนี้ถนัดมากครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ รับรองเข้ามาชมแล้วจะได้แต่สาระความรู้ไม่มีผิดหวังครับ มาเรามาเจาะกันเลยครับตรงนี้แน่นอนเพราะว่า มันมีเสียงน้ำไหลแรงมากเลยครับ นี่ครับ
ว้าวว้าว
งอโดนท่อนะ
จะระวังโดนโดนแล้ว
ข้องงอเลยนะ เจาะมาห่างๆมาหน่อยอย่าไปใกล้ท่อมาก สามตาด้วยข้องอ ไปข้องอออกมาห่างหน่อยให้มันทำงานสะดวกสะดวก เจอเป้าหมายแล้วครับท่านผู้ชม
ปิดน้ำก่อนเปิดไว้ก่อน ระวังกายชิบหาย มันขี้เกียจอะพูดจริงๆมันโคตรอะ เอาไปเรื่อยไป
เก็บมาหมดเลยอะไรวะวางไว้เนี่ย
ใจเย็น
ตอนนี้ก็จัดท่อแล้วครับท่านผู้ชมเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมต่อแล้ว ภาวนาอย่าอย่าอย่าให้มันรั่วในผนังอีกแล้วกัน เพราะว่าเราหาจุดยากมากเลยครับท่านผู้ชม ใช้ ฝีมือบวกกับประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ
งอ งอ
ต้องปิดมิเตอร์ก่อนด้วย
ผมปิดเราไม่ต้อง
ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่างเล็กด้วยนะครับ ข้างล่างเป็นโพรงลึกเลยนะ ระวังข้างในขาดนะ เออ
ไม่ได้
อย่าอย่าอย่าดีกว่าตัดเอา ตัดแล้วพาว
ได้ถึงแล้ว
ข้างซ้ายพอดีไหมเออถนัดพอดีพอดีเลย
ข้างขวา เจอมันเนี่ยปลาสลิด
เออ สั้นไปอีกว่ะ
หืม
สั้นดูดิ
ครึ่งเซนแล้ว
ไม่ออกแล้วไปเอาท่อนเอาห้องงอตัวใหม่มา นี่สั้นอยู่นั่นนะฮะ หาไป
เผื่อมาเซ็นแล้วนะ
ดูดิ นี่ยังไม่ต่อยังถามยาเนี่ย
แล้วทำไมมันสั้นวะ อะไรวะตัดสี่ท่อนแล้วเนี่ย
มามากูตัดเอง
อะไรวะ
นี่ด้วยมา มันก็ได้นะ เอาเลยครับทาขาวเลยท่านผู้ชมจบงานแล้ว ฝานี้ด้วย ฝานี้ด้วย ในรูเลย นี่เลย สำเร็จเสร็จงาน สำหรับการแก้ไขท่อน้ำ ประปารั่วใต้พื้นบ้าน ทีนี้ก็เลยจะทำปูนเก็บเก็บปูนนิดหน่อย ต้องลองเปิดน้ำดูก่อนว่ามันรั่วไหม ถ้าไม่รั่วแล้วก็ ทำปูนเลย เพื่อจะจบงานเก็บของกลับบ้านครับท่านผู้ชม สำเร็จเสร็จงานครับตอนนี้เปิดน้ำใช้เรียบร้อยแล้วครับ น้ำไหลแล้วครับ เปิดน้ำใช้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะ ทำปูน เทปูนปิดไปเลย เดี๋ยวผสมปูนแป๊บหนึ่งครับ เออแบบนั้นน่ะแบบนั้นแหละ อย่างข้างล่างยังแห้งอยู่ อืม นั่นแหละแบบนั้นเลย เอาเลย จวดเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยครับไปเอามาใหม่ ดีก่อนนะ
ไม่พอ
ไม่พอไปเอาไม่พอป่าวะไม่พอหรอก
นี่ครับเก็บงานปูนเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ขุดยังเจาะยันต่อมาเก็บงานปูนให้เรียบร้อยให้เหมือนเดิมอีก จากทีมงานช่างเล็กครับ ม้วนเดียวจบครับขอบคุณทุกการรับชมนะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่โทรมาทางโทรศัพท์และติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ครับขอบคุณจริงๆครับ ไม่ว่าบ้านท่านจะอยู่ใกล้หรือไกล ช่างเล็กก็อยากจะไปบริการถึงที่ทุกที่ทุกเวลาครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับการ ซ่อมท่อน้ำประปารั่วใต้พื้นปูนก็สำเร็จเสร็จงานไปอีกหนึ่งงานครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ